สวัสดีครับพ่ออ้วนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของพ่ออ้วนครับงวดของวันที่หนึ่งกุมกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับอ่าพ่ออ้วนเนาะครับก็ได้อ่าออกคลิปให้ผมมาสองครั้งเนาะพ่อเนาะ
สองครั้ง
ครับเลขเข้างวดหนึ่งครับแล้วก็งวดที่สองก็เข้าเหมือนกันเข้าสองตัวคือเจ็ดเจ็ดเนาะพ่อเนาะตอนนั้นแต่เลขมันออกไอ้งวดนั้นมันออกเลขห้าอะไรไม่รู้พ่อผมก็ลืมแล้ว
อืมแม่น จำมาได้แล้ว
ครับแต่มันเข่าสองตัวเลขของพ่อนะครับแต่งวดแรกเนี่ยเขาเต็มเต็มเลยเนาะพ่อเนาะแต่งวดที่สองนั้นพ่อให้มาเจ็ดเจ็ดแต่
อืม เต็มเต็มเลย เลขมันออกตัวใดวางวันนั้น
ผมก็ลืมแล้ว
ห้าเจ็ดเนาะออกห้าเจ็ดถึงออกตัวใดเนาะ
ครับแต่มันก็รุดไปเนาะพ่อเนาะ
หลุดหลุด
ครับครับเดี๋ยวงวดนี้เข้ามาเอามาอีกแค่นึงครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะจำพ่ออ้วนได้อยู่เนาะพ่อครับ
ครับจำได้อยู่มั้ง
ครับอ่างวดนี้พ่ออ้วนฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นฝันที่ดีมากครับเพราะว่าพ่อบอกว่าถ้าฝันบ่ค่อยดีก็บ่อยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟังนำเนาะพ่อครับพ่อจะเลือกเอาที่ว่าตะของมั่นใจค่อนข้างที่จะมั่นใจครับแล้วก็อ่านำคลิปความฝันอ่าที่ตะกองฝันมาเว้าให้ฟังเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ครับเดี๋ยววันนี้พ่อฝันได้จักมือแล้วครับผม
ฝันวานเอง
เพิ่งฝัน
เพิ่งฝัน
อ๋อครับครับ
กันบ่ฝันบ่ออกกันยังวะ
<laughs> ครับครับพอตั้งแต่ที่ผมมาเฮ็ดคลิปพ่อสองครั้งเนาะครับแล้วก็หยุดคือพ่อบ่ได้ฝันอีหยังเพิ่มเติมอีกเนาะพ่อ
บ่ฝันเลื่อนๆล่างๆที่
ครับ
บ่ออกเลย
ผ่านมาจากงวดแล้วนะพ่อสองเนาะพ่อบ่ได้ออกคลิปให้ผมสองงวดแล้วเนาะครับครับเดี๋ยวงวดนี้ให้พ่อเริ่มเว้าคลิปให้เลยก็ได้ครับผมว่าพ่อฝันว่าจังไหนครับ
สองงวดแล้ว คือวางสิเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
ฝันว่าย่างอยู่ในป่าแหละ
ครับ
จากป่ามันใดก็บ่ฮู้ดอกมันไปเก็บได้เหรียญเหรียญใหญ่เติบอยู่ แต่มันมีแต่สนิมพอทะเลถือมาก็เลยมาเคาะออก
ครับ
ว่ามันเหรียญอีหยังเป็นแบบนี้ เกือบซ้ำฝ่ามือนี่แหละ
อืม
แต่เคาะออกบัดนี้เห็นเป็นเทวรูป
ครับ
เทวรูปนั่นเป็นทองคำเลยได้
อืม
เหลื่อมแผลบๆเลยเทวรูป
ครับ
บัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาโอ้นี่มันรูปในหลวงล่อเก่านี่ว่า
อ๋อในหลวงรอบเก้า
เด้ ในหลวงล่อเก่า เป็นรูปทองคำแต่เพิ่นขี่ม้า
ครับ
เพิ่นขี่ม้ารูปนั่นนะ
ครับครับ
ในรูปเทวรูปนั่นแหละขี่ม้า บัดนี้ได้แล้วก็มาเคาะออกบัดนี้ก็เห็นเคาะหลายเทื่ออยู่ก็เห็นตาเพิ่น เห็นเหมือนทุกอย่างบัดเทื่อนี้
ครับ
เลยก็ย่างมาว่าสิเมื่อเฮือนก่อนได้เหรียญแล้วว่าซั่น ย่างมาบัดเทื่อนี้มาเห็นเด็กน้อยคนหนึ่ง เด็กน้อยนั่นอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบไปแหละ
ครับ
เพิ่นเอาเหรียญให้อีก เหรียญนั่นผัดเป็นรูปหลวงพ่อคูณ
อืม
ในเหรียญน่ะ
ครับครับ
เอ๊ะมื้อนี้คือจังเข่าทาแถวว่าได้หอทองคำได้หอหลวงพ่อคูณในฝันว่านะ
ครับครับ
ก็เลยมาเลยก็ จังซั่นก็ ย่างมา ก็เลยตื่น
โอ
ตื่นกลับ้มา คิดเบิ่งอู้กูฝันตัวนี้ว่าแต่แม่นอีหลีวะสิ
ครับ
โอ้ฝันแบบนี้มันฝันดีได้วะเห็นรอเก่าแล้วก็เป็นทองคำนำ
ครับ
แป้ใส่เลข คิดดังคิด คือเพิ่นมาให้เลขบ่ ก็เลยว่า
อืม ฝันดีแฮงเนี่ยเนาะพ่อ
ฝันฝันแบบนี้ฝันดีครับ
ครับครับ ได้
เดี๋ยวนี้ก็เลยคิดว่า เลขนี้ต้องมีเลขเก่าแน่นอนเพราะว่ารอเก่านะ
ครับครับ
ก็เลยคิดว่าเลขนี้มันต้องเป็นเลขเก่า เก้า สอง คิดว่าแนวนี้
เก้าสองสิมีเก้าสอง
เก้าสอง กับเก้าเก้า
เก้าเก้า
แมนแต่ว่าเลขเก้านี่งวดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะมี
ครับพ่อค่อนข้างที่
ในเลขเก้านี่มีแท้เลย
ค่อนข้างที่สิมั่นใจ
มั่นใจเลย มั่นใจแต่ว่ามันสิเป็นเก้ายังบ่ฮู้แต่ แปลแล้วคิดแล้วคือว่ามันเป็นเก้าสอง
ครับครับ
กับเก้าเก้า
ครับ
เท่านั้นแหละเลข แต่คันแม่นเป็นเลขสามตัวคิดว่า
ถ้าเลข
เหรียญก็สิเป็นศูนย์ม้าก็เป็นหาคิดว่าเก้าหาศูนย์บ่
ครับ เก้าห้าศูนย์
นั่นแหละคิดว่าจังซั่นนะ
ครับครับ
แต่ว่าสิเป็นเก้าหาศูนย์หรือศูนย์หาเก้าหรือหาเก้าเก้าหานี่บ่
อยู่ในนี่แม่นบ่พ่อ
อยู่อยู่อยู่ในนี่แหละแต่ว่าเลขเก้านี่แน่นอน
ครับครับ
แต่ เอฟ ซี พี่น้องทั้งหลายก็ คอยไปว่ากันเอาตีกันเอาแล้วแต่สิว่าแต่ว่าผู้ให้นี่มั่นใจว่าเลขเก้ามีแท้
ครับ อืม
เก้าเก้าเก้าสองเก้าห้านี่นะมันสิวนอยู่นี่แหละ
พอสิตีเลขให้นี่มีอยู่สามหาง
มีอยู่สามหาง หนึ่ง
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์เลขสามตัว
ครับ กับมีเก้าเก้า
สองเก้าเก้า สามเก้าสอง
เก้าสองเนาะครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับ
ในสามหาง
ในความฝันของ พ่ออ้วนครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้พ่ออ้วนค่อนข้างที่สิฝันดีครับพ่ออ้วนบอกว่าฝันว่าตะของเดินเข้าไปในป่าเนาะพ่อเนาะครับแล้วที่นี่เนี่ยไป
แมนแมน
เก็บเหรียญเก่าครับเหรียญนี่
มันใหญ่ซ้ำฝ่ามือแหละ
ประมาณ ประมาณซ้ำฝ่ามือครับท่านผู้ชมเป็นเหรียญเก่าโบราณครับพ่ออ้วนเลยไปเคาะเคาะสนิมออกครับทีนี้พอเคาะออกเคาะไปเคาะมามันกลายเป็นเหรียญทองคำครับ
แมน เป็นทองคำ
ครับแล้วก็มี อ่ารูปในหลวงรัชกาลที่เก้าขี่ม้าครับท่านผู้ชม
เออนั่นแหละ
ในเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองคำครับ มีในหลวงรัชกาลที่เก้าจากขี่ม้าครับแล้วก็เนี่ยพอ พอวันก็เลยเก็บเหรียญไว้แล้วก็เดินต่อไปครับ
เก็บไว้
ครับเราไปเจอเด็กน้อยอายุประมาณเจ็ดขวบเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดแปดขวบนี่แหละ
ครับ เพื่อเอาเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้ครับท่านผู้ชม
อืม
ครับพ่อวันก็รับเอาครับ อ่า พ่อวันกับฝันซ้ำนี่ ครับแล้วพอวันตีตัวเลขให้คือเก้าห้าศูนย์ เก้าเก้าและเก้าและก็เก้าสองเนาะพอวันครับถ้าตีจากความอ่าที่ว่าเก็บเหรียญเป็นเหรียญทองคำมีในหลวงรัชกาลที่เก้า
แม่นแม่น
อ่าส่งมาเนาะครับท่านผู้ชม
แม่น
จะน่าจะเป็นเก้าห้าศูนย์เนาะพ่อเนาะ
คิดว่า
ครับเพราะว่าในหลวงกับ
ที่เป็นแบบนั้น
ในหลวงกับเป็นเลขเก้าอยู่แล้วรัชกาลที่เก้าครับหานี่คือมาเนาะพ่อศูนย์ก็คือเหรียญ
เลขเก้า เหรียญ
ครับครับอ่า รัชกาลที่เก้า เพิ่น อ่าสวรรคตตอนอายุแปดสิบเก้าปีครับท่านผู้ชม
เออแล้วแต่
ครับก็ฝากเลขแปดเก้าไว้นำอีกตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะครับอ่าส่วน เก้าเก้านี่พ่ออ้วนบอกว่าตีจาก เหรียญสองเหรียญ
เหรียญสองเหรียญเก้าสอง
ครับเก้าสองแล้วก็เก้าเก้านี่คือเป็นเป็น
หลวงพ่อคูณกับในหลวงเก่าเก่า
หลวงพ่อคูณก็เป็นเลขเก้าครับในหลวงก็เป็นเก้าเก้าเนาะครับ
อืม
ครับอันนี้ที่ไปที่มาของตัวเลขครับแล้วก็หลวงพ่อคูณนี่ ที่พ่ออ้วนตีให้เก้าสองก็คือหลวงพ่อคูณครับท่านผู้ชมอ่ามรณะมรณภาพ ตอน อายุเก้าสิบสองปีครับท่านผู้ชมครับเก้าสิบสองปีเจ็ดสิบเอ็ดพรรษาเนาะพ่อเนาะครับตัวเลขคุณพ่ออ้วนสรุปให้ออกมาก็สิอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
มีเก้าห้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสองครับส่วนแปดเก้านี่คืออ่าเป็นอายุของในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนพระองค์ท่านสวรรคตครับท่านผู้ชมผมลงให้เพิ่มเติมครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับแนวทางความฝันของพ่ออ้วนครับสำหรับเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับเก้าห้าศูนย์ก็จะเป็นเก้าห้า เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ครับ เก้าเก้า เก้าสองแล้วก็แปดเก้าครับท่านผู้ชมสำหรับเลขเก้าก็ให้ระวังเลขหกไว้ด้วยครับแนวทางความฝันของพ่ออ้วนครับก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยแก้ดูเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเพื่อมีโชคมีลาภครับพ่ออ้วนครับบางครั้งเขาอาจจะตีผิดพลาดเนาะพ่อ
แมน
ครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะ แก้ความฝันวิเคราะห์ความฝันเก่งแต่ซอยคอมเมนต์ตัวเลขมานี่เนาะพ่อครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอขอบคุณพ่ออ้วนหลาย ๆ ครับที่มาเว้าแนวทางให้ฟังครับขอบคุณคร
ครับครับสวัสดีครั
บพ่อัอ้วนครับ
บ ครับ
พ่ออ้วนอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับผม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชค ให้ปังปังสุคนผู้ใดติดตามพ่ออ้วน
ครับ ครับขอบคุณหลาย
ให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ๆครับพ่อครับขอให้ออกสามตัวเนาะพ่อเนาะ
ให้ออกสามตัวงวดนี้
ครับผมฝันดีแห้งเนาะครับวันนี้
ฝันสุดยอดเลย
ครับครับ